หงส์แดงตัวเต็งคว้าแม็ค อัลลิสเตอร์ สโมสรลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ กองกลางของทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สำหรับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้มีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกของทีมชาติอาร์เจนตินาและตกเป็นที่สนใจจากสโมสรในยุโรป อย่างไรก็ตาม คาร์ลอส แม็ค อัลลิสเตอร์ ผู้เป็นพ่อและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาก็คาดหวังที่จะปิดดีลกับสโมสรอื่นๆในช่วงซัมเมอร์นี้ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเจรจาอยู่